รายการอย่างสักอย่าง
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมอ่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะครับวันนี้โอ้5 โมงครึ่งแล้วนะครับ 17:35 นาทีนะครับ จะไปกันไปดังใดนะครับ ในวันนี้นะครับ อยู่กันกับ คุณครูแหววนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ
ไปแม่แตงเพราะว่านัดหมูไก่ไว้
ไม่แต่ นักครูไก่ไว้มั้งบอมคือ ด้วยที่สองคนเรานะครับ ด้วยภารกิจหลายอย่างเนาะ เวลาเรา จะไปไหนนี่ บัดได้ไปเจ้าไปจี้กับเปิ้ลสักเตื้อ นะครับ จะออกค่ำออกมืด ตลอดมากครับ
แม่
แต่ว่าข้างหลังนะครับเราเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมในที่นี้คือเราไปเอวตัวเนาะแล้วก็ไปทำงานตัว ก็คือเราไป รับซื้อน้ำมันเก่านะครับ ใครมีน้ำมันเก่าระหว่างทางที่เราไปเอวหรือว่าเราไปพักผ่อนเนี่ย ก็ท่านสามารถติดต่อเอิญเรามาได้ไหมวะครูแอล เปิ้นว่าครูไก่ว่าแนวขนาดหน้าตัวประเดี๋ยวเนี่ยที่บน
เตรียมแล้วเนี่ย
เตรียมแล้วอ่ะ
เตรียม
ประเดี๋ยวนี้ที่เราจะไปนี่เปิ้นมีชื่อนะ
เตรียมมาหมดแล้ว
ที่เราจะไปนี่เปิ้นมีชื่อนะ
ชื่อว่า
ม่อนชมตะวัน เปิ้นบอกว่าม่อนชมตะวันเนี่ย นะอยู่ที่บ้านป่าแป๋ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ม่อนชมตะวันเนี่ย เปิ้นก็ได้แปลงปรับปรุงขึ้นมาโอ้ประเดี๋ยวนี้ มีลานกางเต็นท์นะ มีร้านกาแฟ แล้วก็มีจุดชมวิว วิวนี่ผ่านดอยม่อนเงาะเลยเด้อ
โอ้
ผ่านดอยม่อนเงาะเลยนะ เคยหันดอยม่อนเงาะครับ
มาเกย
บ่เคย ผู้พระเจ้าคอย นะครับ
โอ้ยวิวนี่งามขนาด
วิวนี่งามเดี๋ยวเก็บภาพวิวไปให้ท่านผู้ชมดูว่า วิวดอยเนี่ยงามขนาดไหนระหว่างทางที่เราเดินทางไป
มันกำลังแมลงเนาะ
กำลังแมลงนะครับแดดแสงแดดอ่อนๆที่ใกล้จะโรยรารับขอบฟ้าแล้วนะครับ นั่นเอง โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันที่ผมซื้อของกันแล้วกันครับ
วางรถนะ
สายสุขภาพนะครับ สายสุขภาพ
ว่าตรงไหน นี่มันเล่นข้าวโพดหวาน
ไปดอยไม่ต้องซื้อข้าวโพด เดี๋ยวมีของสดๆเลย
มีข้อ มีว่ะ
มีแน่นอนครับผมแม่แตง ถึงจะบ่มี
จริงเหรอมีซื้อแล้วนะ
แน่นอนกะ โอ้ มาถึงแล้วเนอะท่านผู้ชมมานะเนี่ย โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเจอกันที่ม่อนชมตะวันครับครับ ตอนนี้มาถึงแล้ว เอ้าใส่เสื้อกันหนาวเว้ยว่อง ไปได้ว่องครับครูแวว
เย็น
<laughs> ตอนนี้กี่องศาครับ
16 องศา
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน ม่อนอย่างครับม่อนอย่างก็
ฟ้าป่าแผ
ม่อนอย่างก็ม่อนอย่างก็เนี่ยจื้อเนี่ยที่สถานที่ที่เขาแม่เนี่ยม่อนอย่าง
พ่อชมตะวัน
ม่อนชมตะวันครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับโอ้ผมบอกไว้เลยว่า ขออนุญาตไปใส่เสื้อกันอ่ะขออนุญาตไทยกัน เพราะว่า เดี๋ยวครับ ตอนนี้มาถึงแล้วเนอะท่านผู้ชมเนอะม่อนชมตะวัน เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่เสื้อกันหนาวก่อน หนาวมาก ท่านผู้ชมปุ่น ลุ่มนะครับ อยู่นี่ห้องอาจารย์ไกลไม่ได้ยินนะครับ ลานลุ่มนะครับตั้งลุ่มมันจะมีลานนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยครับ ครับ ในที่สุดเราก็มาถึง สักทีท่านผู้ชม ถึงสักทีนะครับ ตอนนี้กำลัง ดูเข้าของ ขนลุกบนขึ้นมานะครับสำหรับสายแคมปิ้ง ขาดมาได้งานนี้ อากาศหนาวมาก แต่ที่ผมไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวนี่เพราะว่าขนของลงมา แม่งยังฮ้อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ อยู่ไว้สักกำหนึ่งเนี่ยให้เริ่มหนาวแล้ว นะครับ ตอนนี้ ปวดขามากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ แล้วชูมาเดินอ๋อครูไก่ไปได้ห้องครูไก่
สุดยอดครับโอ้โหใส่เสื้อครับหนาวกันหนาวครับ
ไทยครูไก่ โอ้โหไทยครูไก่เหรอ โอ้โห
ทำแบบไปเรื่อยนะ ไปหอไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะแต่เมียบอกอย่างนั้นเลยเนี่ย
แล้วมานี่
ก็มีคนอยู่ข้างบนมัน ที่นอนเหลือก็เลยนอนข้างบน
เป็นใหม่ครับ จริงเลย
เรากลัวอ้วน เนาะ นี่เป็นสูตรครับ สูตรที่เหลือแล้วก็เอาไว้เผื่อคนอื่นอยากกิน
เราตั้งแคมป์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราประกอบอาหารนะครับ
ครับ
ตอนนี้หมูย่างครับ
นี่มาม่าสูตรครูไก่ครับ
มาม่าสูตรครูไก่ โอ้โห
อร่อยที่สุดในโลกต้องมาที่นี่
หันไปมองกล้องหน่อยท่าน
ค่ายอ่ะ
มาค่ายมาทุกทริปเลย
แต่ช่วง
เอ้าครูไก่ตอนนี้เราทำอย่างครับ
ข้าวหลามข้าวหลามครับข้าวหลามที่ใส่ไปสามบอกแล้ว
แหลม ไม้นี่ จากนี่เลยอะ
ไม่ข้าวหลามที่นี่เลยครับมันจะหนาครับเผาได้เต็มที่
ที่นี่เลย ยะ
นะสุดยอดครับ
ใส่กะทิเหรอครับ
ใส่กะทิร้อนๆน้ำใส่กรรมแล้วมันซึมแล้วใส่กะทิตัวที่หลังครับ
อ๋อ
นี่เป็นสูตรของผมเลยครับ
เด็ดเลยเนาะ ดูจากการใส่เสื้อแล้วนี่อากาศนี่หนาวเนาะ
หนาวหนาว
สุดยอดครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับย้ำกันคำหนึ่ง
ม่อนชมตะวันครับม่อนชมตะวันที่ป่าแปนะครับม่อนชมตะวัน ม่อนชมตะวันนี้จะมีร้านกาแฟชื่อห้อมตะวันนะครับ
อ๋อห้อม
แล้วไร่นี่เขาว่าไร่ชมตะวัน
ไล่ชมต่อ
เลยตั้งชื่อว่าม่อนชมตะวันนะครับ
ห้อมห้อมนี่คือได้ห้อมนี่
ห้อมก็คือเป็นห้อมหูเข้าไปอ่ะมันจะเข้าหูมาหน่อย
<laughs> อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปนั่งอ้วนเนาะ
ห้อม ครับโอเคครับครับผม
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้ มันเป็นกะทิข้างหน้าเห็นไหม
เอากะทิเต็มๆเลย บะหมี่อันน่ะหอมดิ
ไม่ ไม่ใช่กะทิมันมีนิดเดียวข้างบนนี่ เพราะว่า <laughs> มันไม่สามารถลงไปได้อะ
อ๋อข้าวมันจริงมันต้องแก่ก่อน
ใช่ มันไม่สะอาด
อาดกะเนาะ
ไม่อาบ
อาดกันล้างดีเลยถุงอ่ะ อาดเพิ่นล้างใจกันอยู่ มันก็เงี้ย
นั่น
แล้วก็ใครเงี้ย
สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม ตื่นมาเราก็จะเจอ แบบนี้นั่นเองนะครับ ครับ ตื่นมาก็จะโอ้ อากาศหนาวมากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่เป็น ห้องน้ำนะครับ ให้บรรยากาศ ยามเช้าโอ้โหน้องพบแต่เช้าเลยนะครับท่านผู้ชม ยิงไฟ
หนาว
หนาวนะครับ
เช้าก็หนาว
เช้าก็หนาว ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ โอ้โหนี่ครูไก่ ครูไก่ขึ้นทำอะไรนะครับ นี่เป็นจุดชมวิวนะครับ แต่บันไดมันน่าหวาดเสียวมากนะครับ โอ้โหดูท่านผู้ชม คือดอยม่อนเงาะนะครับ เห็น จะได้มันมีหมอกด้วยเนาะ ลมมันเย็นเนี่ยมันเลยบอกให้มีหมอก นี่คือ เพราะว่าความงาม ทักทายกันยามเช้าเลยท่านผู้ชมนะครับ ดูวิวข้างหลังผมเป็นไงนะครับ สุดยอดเหรอ หนาวมากครับเดี๋ยวต้องไปใส่เสื้อกันหนาวนะครับบไหวนะครับเย็นขนาดนะครับ สดชื่น นี่ครับ อากาศที่บริสุทธิ์ เย็นสุดๆไปเลย
ไทยคุณผู้ชมอ่ะ
มาลุกมาตื่นแต่เขา เกินไปนะครับ เป็นไงเนี่ย หนาวขนาดไหน อุ่นมากเลยเหรอ
หนาว
ฮะ แค่คนเดียวจะเต็มเต็นท์ละ ใจนะครับผ้าห่มมันใหญ่นะครับ คืนนี้เอาอยู่เลยเนาะ นี่มาห้องแห้งเหรอ
เหมือหยา เรื่องของเหมืออย่าง
เหมยยาอุ่นเลยนะครับ โอเค นะลมมาทางนี้แล้วก็เขาก็ ชอบเอาครัวมาวางตรงนี้แล้วก็มันก็เป็นขี้ฝุ่นขี้ไอ้ขี้เขม่าทาน นี่กำลังเตรียม อุปกรณ์เสวยนะครับ เสวยในเช้านี้นะครับก็มี กาแฟนะครับเนาะ กาแฟ มาม่านะ ย่างเหมือนเดิม สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเตรียม นี่ปิ้งเหรอ
ปิ้ง
นี่เป็นอาหารทานเล่นขบเคี้ยวนี่ไปเก็บไว้ก่อน ห้อยไว้ ร้อนขนาด เดี๋ยวก่อน ผมสังเกตนะครับ <coughs> หันนักรีวิวอาหารเอาไปกินอ่ะ มันจะมีเสียงดังเนาะ มันดูแล้วมันอร่อยอร่อย เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ ตื่นมาแม่ง โอ้ย
สุดยอดเนาะ
มากันแล้วครับท่านผู้ชม ครูไก่แหมแล้ว
<laughs>
ครูไก่แหมแล้ว ประมาณไหนครับ เออ น้ำตกไปแล้วเนี่ยมั้ง
ตัวนี้
เนี่ยกะ แต่ว่าที่เขาไปเล่นน้ำตกเนี่ย
น้ำตกเป็นน้ำห้วย
เอาตัวกล้องมันไหมล่ะ มันคือตัว
น้ำไก่ น้ำไก่
เปิ้งเปรี้ยวแม่ไป ดีนะ โอ้โห นี่เป็นแหมโลกหนึ่งเลย
มีน้ำ มีน้ำ
นี่เป็นแหมโลกหนึ่งเลย แม่งโคตรเย็น เย็นมาก
หน้าทางเดินน้อยแล้วเนาะ
ไกลไกลไกลเอากล่องมาไหม เอาอันนี้มา
ครูไปก่อนแม่
ยอดครับ ที่เลื่อนมาแล้ว สุดยอด
ทำเขา
อยู่เฮาประมาณล้านไป
นี่นะครับท่านผู้ชม ตอนเจ๊านะครับ แต่คืนนี้เฮามาถ่ายกันนะครับ คือตรงปู๊นนะครับ คือดอยม่อนเงาะนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆ ครับ วิวพันล้านนะ แต่คืนเฮานอนกันลุ่มปู๊นนะครับ เฮานอนตี้ลุ่มปู๊นนะครับ ท่านผู้ชมเนาะ โอ้ ลุ่มปู๊น ตี้นิ้วชี้ผมนะ ลุ่มปู๊น ตี้เฮานอนนะครับ ปู๊น ตี้หลังคาปู๊นนะครับ หันก่อ นะครับ วะ ตี้หลังคาน่ะ แม่นละ เฮานอนกันลุ่มปู๊นนะครับ เดินลงไปนะครับ อากาศดีมากท่านผู้ชมนะครับ แววไปได้พ้องครับตะคืน
อากาศดี
อากาศดีมั้ย
เย็น
ฮ้อนเนาะ เดี๋ยวนี้ฮ้อน
แต่ประเดี๋ยวนี้ฮ้อน
ฮ้อนแดดนะครับ
อืม
โอเค
โอ้แต่วิวดีมากเลยเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปกินอย่างวะ
มีส้มตำ
เปิ้ลมีร้านอย่างข้างบนนี่เห็น
ร้านกาแฟหงเมี่ยง
กาแฟหงเมี่ยง โอเคใครเคยไปบ้างครับใครบ่เคยไป ตัวมาครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นี่ ลงจากดอยมานะครับ ก็ หิวนะครับ ก็เลยมากาดหลวงนะครับ
เอ๊ะบอกว่าสั่งปลาไก่ทั้งสามตัวป่ะ
ในเหมือน
ไก่
รู้สึกเหมือนต่างประเทศเลยนะ
บรรยากาศกาดหลวงไง ม่วน
เพื่อนกำลังทำชาเย็นนะครับท่านผู้ชม แบบโบราณนะครับ ร้านเลยนะครับ